อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีกระบี่ก็ได้ออกประกาศแจ้งเตือนให้ระมัดระวังการประกอบกิจกรรมท่องเที่ยวทางทะเลเพราะว่าเข้าสู่หน้ามรสุมคลื่นลมแรงแล้วค่ะตอนนี้ เรือหางยาวนำเที่ยวที่ให้บริการนักท่องเที่ยวบริเวณชายหาดนพรัตน์ธาราหาดอ่าวนางตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่ว่ารอยลำต้องนำเรือมาจอดลบคลื่นลมแรงผัดเข้าฝั่งต่อเนื่องตลอด2วันนี้เลยค่ะที่บริเวณอ่าวหลังที่ทำการอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่และหยุดให้บริการนักท่องเที่ยวชั่วคราวด้วยค่ะ
นะครับนายยุทธพงษ์ดำซี่สุขหัวหน้าอุทยานแห่งชาติอ่านนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่เกกบขณะนี้เนี่ยคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีกำลังแรงขึ้นนะครับในห่วงระหว่าง 21 ถึง 26 พฤษภาคมนี้โดยบริเวณทะเลอันดามันตอนบนนะครับมีคลื่นสูง2 ถึง 3 เมตรครับบริเวณที่ฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรส่วนทะเลอันดามันตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรครับบริเวณที่ฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรเนื่องจากเริ่มเข้าสู่หน้ามรสุมแล้วอุทยานแห่งชาติอ่านนพรัตน์ธารานะครับหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่ก็ออกประกาศแจ้งเตือนประชาชนผู้ประกอบการนำเที่ยวให้ใช้ความระมัดระวังนะครับในการประกอบกิจกรรมท่องเที่ยวหรือดำเนินกิจกรรมใดๆในบริเวณแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลทุกแห่งในอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีและขอให้ผู้ควบคุมเรือนะครับทุกลำเนี่ยตรวจสอบความพร้อมให้พร้อมใช้งานตลอดเวลาสวมเสื้อชูชีพตลอดการอยู่ในเรือนะประกอบกิจกรรมเล่นน้ำก็ต้องใส่ชูชีพกันติดตามรายงานข่าวสารอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ
อืมค่ะ
ลมแรงนะน้องสาวเกรนวังนี้นะ
ค่ะ
เรือเล็กก็ควรงดออกจากฝั่งด้วย